สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่การถ่ายทอดสดนะคะ การแข่งขันเอสคอลาวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2565 นะคะ เราอยู่กันที่อาคารกีฬานิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ เกมในประเภททีมชายค่ะ ยักษ์เซนเซนะคะ ลงสนามพบกับทางโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าค่ะ ทศพลเซิร์ฟ ยกหลังมา อัดลงไปค่ะคมสอน สวยค่ะมาได้3 เมตร เอาละค่ะมาหนักๆคมๆแล้วนะคะจังหวะตีของทางกิติพงศ์ เล่นเร็วมาลูกนี้เก็บได้ โอ้เราได้สวนคืนค่ะกิติพงศ์นะคะตีลงไปยักษ์เซนเซ 13-15 ลูกนี้ ขึ้นตีปิดหนีบล็อกมาค่ะ ผลเสิร์ฟของยศพลค่ะ บอลแรกห่างค่ะกอกูด ผมสอนโอ้โห ลูกนี้นี่มุมมันน้อยยังตีลงไปอีกค่ะโอ้บอลแรกคือมาไม่ค่อยดีนะคะก็ตั้งมาลูกนี้ ทะลุบล็อกค่ะลูกนี้ สำหรับทาดิกัน แซงเข้ามาตีติดบล็อกค่ะ เซนเซบุยครั้งกฤษดาวางตรงโอ้แล้วดีค่ะลูกนี้ ตีบิดค่ะ นำอยู่1 แต้มนะคะบอลเสิร์ฟของอนุรักษ์ กิติพงศ์โอ้โหลูกนี้ได้ด้วยค่ะ นี่ค่ะบิดมา ยืนถูกที่ค่ะสุวพัฒน์ เราจะสบคนค่ะลูกนี้ นี่ค่ะโอ้โหกดใส่เลยค่ะ ขึ้น set point ค่ะยักษ์เซนเซ 24-23 เอาคำแรกได้คมสอนอัดติดบล็อก จะได้สวนคือค่ะยักษ์เซนเซกฤษดาบีดมาลูกนี้โอ้แล้วดึงไม่อยู่ค่ะ โอ้เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะสำหรับทางพยัคฆ์เซนเซนะคะ 25-23 คะแนนค่ะขึ้นนำก่อนค่ะ 1-0 บอลสั้นลูกนี้ค่ะสุภชัยกดลงไปค่ะ บอลเสิร์ฟของกฤษดาค่ะเสมอกันอยู่1 เท่า โอ้นี่ค่ะเชิดชัย ยกหลังมา ผมสอนนะคะกดลงไป 2-1 ค่ะ ได้ค่ะบอลแรกแล้วเล่นเร็วอีกแล้วค่ะยศพล บอลเสิร์ฟของถากร ชิตะข่ายบอลแรกก็ต้องแก้ไขเอาค่ะเกาะกูดจะได้สวนบอลสั้นติดบล็อกบุกอีกครั้ง ยกมาข้างหลังให้อนุรักษ์แตะหยอดยังรองได้ กิติพงศ์ตีไม่เต็มมือเท่าไหร่ สุภวัฒน์อาจฉลับบล็อกยังเก็บทันค่ะ แล้วพีรพัฒน์สวนคืนแต่บล็อกยังจับทันค่ะเกาะกูด ดูค่ะ มีอนุรักษ์กับจักกริดค่ะที่ขึ้น จักกริดเสิร์ฟมา สวยค่ะมันแรกเล่นสั้นค่ะให้สุภชัยก็ลงไป เสิร์ฟชัยค่ะเสิร์ฟ อัดมาลูกนี้เก็บได้ค่ะ เกาะกูดให้คมสอนอัดฉลับบล็อกลงไป 17-19 มาแล้วค่ะสุภชัยมาช่วยบล็อกแล้วเอาไม่อยู่นะคะบอลเสิร์ฟของคมสอน ก็ได้ค่ะบอลแรก พีรพัฒน์อัดติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะ เปลี่ยนมาที่กิติพงศ์ยังติดบล็อกบุกอีกครั้งเปลี่ยนบอลสั้นก็ยังติดบล็อก บอลสั้นอีกที เรียบร้อยค่ะคราวนี้สุภชัยค่ะกดลงไป มาทั้งเสาซ้ายเสาขวาสุดท้ายมาจบที่บอลสั้นค่ะ พยัคฆ์เซนเซต้องการ2แต้มค่ะเพื่อที่จะปิดเกมในเซตที่2ไม่ถนัดค่ะลูกนี้อนุรักษ์ กิติพงศ์หยอดคืนโอ้โหเนี่ยค่ะ ดูค่ะ ผลักข้ามมาเป็นแต้มนะคะลูกนี้ บอลแรกห่างค่ะ กิติพงศ์อัดลูกนี้คมสอนเกี่ยวไม่อยู่ค่ะ ก็ชนะไปอีกค่ะในเซตที่2นะคะสำหรับทางพยัคฆ์เซนเซค่ะ 25-21 คะแนนตอนนี้นำนะคะ 2-0 เซตค่ะกฤษดาเสิร์ฟ แรกได้ยกมาหัวเสาอาจฉลับบล็อกพยัคฆ์เซนเซจะได้สวนบอลสั้น ไม่เต็มมือ แต่ยังงัดออกโยนข้ามมาก่อนค่ะพยัคฆ์เซนเซ ล้นยังเก็บกันทัน จังหวะไม่ได้ค่ะพิรพัฒน์โอกาสของกอกูด เลือกมาที่อนุรักษ์ติดบล็อกได้บุกอีกครั้ง เอาอีกที โอ้แล้วโดนบล็อกออกข้างไปค่ะ คือบล็อกมาไม่เต็มด้วยนะคะนี่ค่ะไปใส่ทางสุบัติชัยค่ะ มันกลับมาที่แดนตัวเองแต่ว่ามันออกข้างค่ะ เสิร์ฟมาดีค่ะพีรพัฒน์ แต่ดูค่ะ บอลมันฮุกตกลงพอดีค่ะ พีรพัฒน์เสิร์ฟอีกทีเสิร์ฟมาหนักมากค่ะ ต้องแก้ไปก่อนเอาค่ะพยัคฆ์เซนเซ อิทธิพงษ์อาจฉลับบล็อกหลุดออกหลังไปค่ะแซงค่ะตอนนี้พยัคฆ์เซนเซ 7-6 จากที่นำอยู่3แต้มนะคะตอนนี้
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
โดนแซงค่ะเกาะกูด โอ้โหแล้วไม่รอเลยค่ะ ตอนแรกได้เล่นสั้นค่ะลูกนี้กดลงไปค่ะจากกริด
เปลี่ยนตัว
ออกได้ผลค่ะสำหรับทาง
หมายเลข 19ออกหมายเลข10 เข้า
เกาะกูด จักรวรรดิเซิร์ฟ ไม่ค่อยดีค่ะบอลแรก เอ้าตีแก้มาก็กลายเป็นดีค่ะดิกัน ก็ดูอีกครั้งค่ะ โอ้ตรงนั้นมีที่ว่างค่ะ ยิติพงษ์มาไม่ถึง โอ้แล้วเอาอีกแล้วค่ะยศพล มีจังหวะมีโอกาสนี่ฉวยเล่นเร็วเลยนะคะ กดใส่เลยค่ะลูกนี้15เท่ากันค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะ บอลแรกห่างไปหน่อย ยกมาข้างหลังยังได้ค่ะ ยังได้ค่ะบอลแรก ยกให้กฤษดาบิดลูกนี้ติดอนุรักษ์ จะได้สวน อธิการวางมารองได้ อิทธิพงษ์จากแดนหลังเหนียวเหมือนกันค่ะกอกูด อธิการตีวางมาโอ้แล้วน้ำหนักดีค่ะลูกนี้
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลพยัคฆ์เซนเซขอเปลี่ยนตัว
ดูค่ะ
หมายเลข10ออกหมายเลข 19 เข้า
ผ่านบล็อกมาค่ะ เสิร์ฟมาดี ยกหลังมาไม่ผ่านบล็อกค่ะคมสอน โอ้คราวนี้ติดกฤษดาค่ะมาบล็อกถูกที่ถูกเวลานะคะเสมอกันจนได้ค่ะ19เท่า วิ่งตามมาเลยแล้วบล็อกเดี่ยวค่ะกฤษดา
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลโกซิตี้มอเชียเกาะกูด
อีกครั้งค่ะจักรวรรดิ ยกมาบอลสั้นไม่ผ่านบล็อกล้นแล้วซ้ำอีกทีค่ะสุภชัย โอ้โหตีเสมอมาได้แล้วแซงอีกค่ะยาเซนเซ
ขอเวลานอกครั้งที่สอง
ดูค่ะ จังหวะแรกติดบล็อกก่อนนะคะติดบล็อกสุภชัยแล้ว งัดมาอีกทีบอลล้นแล้วซ้ำเลยค่ะ เสิร์ฟมาดีโอ้ค่ะบอลแรกล้นแล้วเจอซ้ำลงไปเลยค่ะ โอ้โหกลายเป็น match point ของพยัคฆ์เซนเซค่ะ 24-19 โอ้นี่จากตามอยู่ 16-19 นะคะ ไล่มาจน 24-19 ค่ะ เสิร์ฟต่อค่ะ มาเราบอลสั้นลูกนี้ถากร กดลงไป เชิดชัยเสิร์ฟโอ้แล้วเสิร์ฟหลุดออกข้างไปค่ะ พยัคฆ์เซนเซนะคะเอาชนะไปได้ในเซตที่ 3ค่ะ 25-20 คะแนนนะคะสรุปผลการแข่งขันค่ะพยัคฆ์เซนเซเอาชนะทางโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าค่ะ
นำทีมสโมสรวอลเลย์บอลโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า สรุปผลการแข่งขัน ทีมสโมสรวอลเลย์บอลพยัคฆ์เซนเซ ชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลโกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่า
3-0 เซตนะคะ 25-23 25-21 แล้วก็
ด้วยสกอร์
25-20 คะแนนนะคะ
3-0 เซต